ครับน้องโมเดลแสนซนเดินตลาดครับวันนี้ น้องโมเดลแสนซนเดินตลาดกับคุณย่า
ไปซื้อนากัน ปู ของทอดเหรอ
หน้าขาวเลยเรา หน้าขาวเลย
ก็หนูไปทำได้
น้องโมเดลซื้ออะไรซื้อหอมกระเทียม เหรอ
อะไร เว้น โอ้เว้นมีเว้นออฟตัดใช่ไหม แต่ว่ามันไปโดน
น้องโมเดลพาเพลินพาเดินตลาด
เยอะมากเลยค่ะ
อะไรครับ บนอะไรสวยไหม
คนไม่มีหัว
อย่าไปจับของเขาได้มือเปื้อนไม่เอาเสื้อผ้าเขาจะเปื้อน ไป ย่าหายแล้วเดินตามย่าเลย ตามย่าตามย่า
ปูเจอหน่อไม้เป็นต้นเลย ปูเจอหน่อไม้ พอดู เจอหน่อไม้นั่นน่ะหน่อไม้
มากับพี่ครับวันนี้น้องโมเดล
หน่อไม้ยักษ์
เดินกับย่า
นี่
น้องโมเดลเลือกผักนะครับจะเลือกผักอะไรดีนะโมเดล
จะกินไหม
โมเดลเลือกผักอะไรนะโมเดลกินผักหรือเปล่า ทำท่าเลือกกินไหมน่ะอย่าไปจับของย่าอย่าไปจับของปูลูกอย่าดอกหลอน
อยากไปดูปลาคอหน่อยตัวเมื่อกี้มีเต่าสองตัว
ถอยทางกันหน่อยเดียว
กบด้วยกบ
สองพี่น้องจอมวุ่นแล้วตอนนี้ จอมวุ่นแล้วครับเลือก
เจ็บไหม
ผัก
หน่อไม้ยักษ์ ปูเมื่อไหร่จะได้ปลา เมื่อไหร่ ปูเมื่อไหร่จะได้ปูเลยกินเฟรนช์ฟรายสักที ปูเจอครูด้วยนะ
หนูเอาผ้าเช็ด
ปู
ปากหน่อยปากโอ้โห
เจอครูมาซื้อของ
ไปนู่นย่าไปนู่นแล้วเดิน
แครอทจ้าแครอท
น้องมาเดลเดินตลาดครับวันนี้ เรียกซื้อสินค้าอะไรดี เรียกอะไรจะซื้ออะไรดีมาเดล ดูทหารด้วยค่าอย่าชนเขา อย่าชนเขานะครับ ส้มครับ อย่าจับอย่าจับครับ <laughs> เสี่ยง
ไม่ได้เอาอย่างนี้แต่นี่
<laughs> น้องมาเดลครับดูเดินพร้อมย่าดูมาเดล ไม่กี่อย่างแล้ว
อย่างหนึ่งหนึ่งป้า
มาเดลมาเดลดูพี่ด้วย ระวังนั้นตีตาเอาลูกเห็นไหม อย่าตีตานะเจ็บตาเลย
คืออะไร คืออะไรพ่อ
น้องมาเดลดูกับข้าวอีกแล้ว หอยทอดไป มันน้องดีมถอยมาหน่อยลูกน้องดีมน้องเดลจะซื้ออะไรครับ
โอ้มาก็หลานกันมั่นอย่างเงี้ย ไปเห็น นะครับหมา
วันนี้กลับจากโรงเรียนเลยแวะตลาด
ลูกไอ้บิ๊กกันแม่นบอก
ท็อป ครับ
นะฮะอย่างพาไปเที่ยวลอยกระทงนี่เต้นเก่ง
ทั้งสองคนนะทั้งสองคนนะ
หนูเคยไปลอยกระทงแล้ว
นั่นเคยลอยกระทงแล้วพูดเก่งซะด้วยนะ
พูดเก่งอ่ะลงคลิปถ่ายคลิป
เออ
ให้เขาลงวิดีโอช่อง YouTube อยู่เนี่ย
เสียดายนะป้าไม่ได้ไปเชียร์ ป้าไม่ได้ไปเชียร์ลอยกระทง
อันนั้นคู่แฝด
เหรอ
คู่แฝดแข่ง
อ๋อแข่งกันนะ
เสียเปรียบเขาเพราะตัวสองคนต้องให้รางวัลสองคน
เออ แน่
เลย
ตัวสองคน
เออ พอพี่นะ
เขาจะเอาคัดมือ
พอพี่น้าเอาใหม่ให้ลงคนเดียวพอ
ปีหน้าให้ลงคนเดียวเนาะ
ลงคนเดียว
โอ้ปีหน้าป้าไปเว้ย
ลงคนเดียวได้รางวัลคนเดียวนี่สองคนต้องแบ่งครับ
ปู่จะปลาทับทิมด้วย
น้องมาเดียว
เอาเจ้าป่า
น้องมาเดียวดูอะไรเหรอ
ปลาดุกดิ
ระวังนะครับมันปากนะ
ตังเนียงเด้อ
ระวังเงียงนะ
หัวปลาดุกดิ
อ๋อ
กินปลาดุกด้วยกันแต่ว่าโดนทับ
เราก็จำไม่ได้แล้วก็ จำได้
ระวังนะครับมันอย่าดิอย่าดิอย่าดิอย่า
ไอคนไหน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับก่อน มาเดียวสวัสดีค่ะก่อน
คนน้อยเอาหน่อย